สวัสดีค่ะ จากสวนคนมือบอนชุมแพนะคะ วันนี้นิ่มแพ็คต้นไม้นะคะ สายเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ เรามาชมไม้ว่าวิธีการแพ็คแบบแบบไหนยังไงส่งอย่างไร วันนี้นิ่มก็แพ็คใส่ตะ ตามตามภาพนี้นะคะ เราจะใส่ตะกร้านะคะ ตัวนี้ แต่กระถางตัวนี้จะเป็นเบอร์หกนะคะ นี่ของลูกค้านะคะ งามๆเลยค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้ ลายเต็มใบเลยนะคะ ใบใหม่มาก็จะออก ติดด่างชมพูด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระถางเบอร์หกนะคะ ใหญ่นะ อันนี้ใหญ่เลยค่ะ กระถางเบอร์หกต้นโตด้วยนะคะ ตัวนี้ ต้นโตค่ะ พ่อเอาตลับเมตรข้างหลังหน่อย แต่ตัวนี้ความสูงความสูงได้เกือบสามสิบกว่านะคะ เดี๋ยววัดความสูงดูนะ เพราะว่าต้นนี้เนี่ยปล่อยปล่อยไปอยู่ที่ราคาอยู่ประมาณ รวมส่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งพันสองร้อยนะคะ ตัวนี้รวมส่ง แต่นี้ติดจองแล้วนะคะ ของลูกค้าค่ะ นี่ความสูงอยู่ที่สามสิบนะคะ สามสิบแล้วค่ะ เกือบจะสามสิบนะคะ ต้นนี้ จากหน้าดินนะคะ ตัวนี้ เราจะมาดูไม้ตัวกระถางเบอร์เบอร์สี่นะคะ ว่ามันสูงขนาดไหนนะคะ เบอร์สี่นะคะ อันนี้เป็นกระถางเบอร์สี่ค่ะ อันนี้ต้นเล็กราคาเบาๆเหมือนกัน แต่ความสูงอยู่ที่ประมาณ อ่า อันนี้ประมาณเกือบยี่สิบกว่าแล้วนะคะ ความสูงนี้ค่ะ ยี่สิบกว่าค่ะ เราจะมาดูกระถางเบอร์ห้าด้วยนะคะ มาเทียบเทียบกันนะคะ อันนี้เบอร์ห้านะคะ เบอร์ห้าตามมือนะคะ ตัวนี้ อันนี้ความสูงอยู่ ความสูงเกือบจะ ใกล้ยี่สิบนะคะ ตัวนี้ความสูงมันนะคะแต่ว่ามันก่อก่อมันจะหนาอยู่
เออก็อย่าก้มไหล อย่า
ตัวนี้ ออกออกแล้วค่ะ หลอดก็มาด้วย
เดี๋ยวมันจะเข้ากันแล้ว
อันนี้เป็นกระถางเบอร์สี่นะคะ ตัวนี้
แทงไปนี่มันลงลึกไปนี่เนาะ
อันนี้จะเป็นกระถางเบอร์เจ็ดนะคะ เฮ้ย ขอโทษ เป็นกระถางเบอร์ห้านะคะ ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้จะเป็นกระถางเบอร์หกค่ะ ต้นโตนะคะ แต่ถ้าถ้าสนสนใจนะสอบถามราคาได้นะคะ เราจะเริ่มต้นจากราคาตัวกระถางเล็กอะ กระถางเล็กเบอร์สี่ราคาหกร้อยรวมส่ง หมดแล้วนะคะ ไซส์นี้หมดแล้ว ขายหมดแล้วนะคะ ส่วนกระถางเบอร์ เบอร์ห้าตัวนี้ ราคาเจ็ดร้อยรวมส่งขายหมดแล้วนะคะ ส่วนเบอร์ หก ราคาหนึ่งพันสองร้อย ยังมีของเหลืออยู่นะคะ เหลืออยู่ประมาณห้ากระถางนะคะ ถ้าสนใจทักมาได้นะคะ อ่า ขนาดนี้ค่ะ จะเป็นไซส์เบอร์หกนะคะ เหลืออยู่ประมาณห้ากระถางนะคะ อันนี้มองภาพรวมๆนะคะ อันนี้ที่เป็นของลูกค้านะคะ จะส่งส่งไปไปไปวันนี้นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ของลูกค้านะคะ ได้สิทธิ์ก่อนได้เลือกก่อนนะคะ อันนี้ไปแล้วนะคะ บินแล้วค่ะ อันนี้ต้นโตเนี่ยสวยมากคุ้มเลยนะคะ อันนี้จะเป็น ต่างกายเลยนะคะ สวยๆนะคะ อันนี้ติดสีชมพูนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะดูดูชิดๆดูใกล้ๆเลยนะคะ อ่า อย่างที่เห็นนะคะ วันนี้ วันนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะแพ็ค ให้ลูกค้าก่อนนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าเรามาติดตามกันใหม่นะคะ จากสวนคนมือบอนชุมแพนะคะ สวัสดีค่ะ